ขั้นตอนในการทำ O1 ดีกว่าพี่ว่าขั้นตอนเนี้ยมันมีอะไรบ้างเผื่อคนที่เขาแบบ
อืม อือฮึ ดูว่าตัวเราเป็นอะไรเสร็จแล้วเราก็มาเตรียม
ฮะฮะ
portfolio วาดรูประดับประเทศมา
อือฮึ
แล้วเราได้ที่หนึ่งอย่างเงี้ยเราก็สามารถ submit ได้ยื่นได้
ยื่นได้
แต่อันเนี้ยยกเว้นเลยนะครับ ยังเป็น student level อยู่ก็คือไม่ได้
อ๋อเหมือนแบบประกวดในมหาลัยหรือประกวดในจังหวัดอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องระดับประเทศเท่านั้น
ฮะ ใช่ ไม่ได้ครับต้องระดับประเทศ
ใครได้รางวัลใหญ่ๆระดับแบบโลกหรือระดับประเทศอะไรเงี้ยสมมติแบบออสการ์อะไรเงี้ยเขาสามารถขอ O1 ได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเออ
ค่าใช้จ่ายในการทำ green card
กับ o1
กับ o1 อ่ะ
โอ
กี่บาทอันไหนแพงกว่ากัน
พูดถึง O1 ก่อน O1 คือแพงกว่า น่าจะแพงกว่าใช่ครับ
เอาจริงเหรอ อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้ใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการทำ O1 นะคะซึ่งก็คือวีซ่าความสามารถพิเศษแล้วก็ green card ห้ามพลาดวันนี้เราจะพาไปเจอพี่นัทซึ่งพี่นัทเนี่ยก็คือเป็นที่ปรึกษาตลอดเวลาของเราในการทำ green card เลยนะเราคิดว่าพี่นัทน่าจะมีข้อมูลในอีกมุมนึงแล้วก็ข้อมูลดีๆมาฝากทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอพี่นัทกันเลยไป โอเคนี่เรามาเจอพี่นัทแล้ว ไหนแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อนัทนะครับ เป็น graphic designer ครับ แล้วก็เป็นศิลปิน Thai Writer Artist ครับ
โอ้โห
แล้วก็กำลังจะเป็นช่างสักอีกอย่างหนึ่งครับ
เป็นอะไรอีกคะ <laughs> เป็นทุกอย่างเลยนะคะเห็นไหมอยู่ New York มันต้องทำอะไรเป็นทุกอย่างหลายอย่างจัด อะไรก็อยากให้พี่นัทเล่าเรื่องของการขั้นตอนในการทำ O1 ดีกว่าพี่ว่าขั้นตอนเนี้ยมันมีอะไรบ้างเผื่อคนที่เขาแบบอยากทำเนี่ยเขาจะได้รู้นะ
อืม อือฮึ ก็อย่างแรกเลยเราก็ต้องมาดูว่าตัวเราเป็นอะไรเสร็จแล้วเราก็มาเตรียม
อ่าฮะ
portfolio ถ้าเราทำงานไว้แล้ว เราควรจะ document ไว้ทั้งหมด ก็เก็บเอาไว้สมมุติเราไปแสดงงานพยายามถ่ายรูปให้ได้มากที่สุด เก็บไว้ให้มากที่สุด
อืม ทั้งผลงานแล้วก็ขั้นตอนการที่เราทำงาน
ครับ ทั้งผลงานทั้งตอนทำงาน ใช่ขั้นตอนการทำงานก็สำคัญอย่างเช่นพี่พิมพ์ดีด
นะคะ
เราก็ทำแบบเป็น time lapse พิมพ์ดีดไว้มันเป็นการ document งานให้มากที่สุด
ว่าอันนี้เป็นผลงานของเราจริงๆ
ใช่ของเราจริง ๆ ก็คือเหมือนเป็น proof ตัวหนึ่งว่าเป็นผลงานของเรา portfolio ของเราจริงๆ
อือฮึแล้วข้อที่สองเป็นอะไรพี่
ครับ ข้อที่ 2 ก็คือการมีสื่อ
อ่าฮะ
ระดับ international หรือ national ก็ได้ อย่างยกตัวอย่างของพี่ก็มีแบบพวก Bangkok Post อะไรอย่างนี้ฮะ
อ่า ก็ของพี่ก็คือมาจากในประเทศ
ในประเทศใช่ในประเทศก็ได้ครับ
อ๋อ แล้วถ้าแบบเป็นพวก international อะไรเงี้ยเขาจะแบบไปลงสื่ออะไรประเภทไหนกันนะพี่
international ก็อย่างเช่นว่าใหญ่ ๆ เลยก็คงอาจจะเป็นต้อง New York Times อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบ Washington Post อีกทีก็คืออาจจะเป็นได้รับรางวัลระดับประเทศระดับโลกก็ได้ครับ
ถึงจะได้รับการยอมรับ
นานาชาติก็ได้ น่าจะยกตัวอย่างก็เหมือนกับแบบถ้าเราไปประกวดวาดรูประดับประเทศมา
อือฮึ
แล้วเราได้ที่หนึ่งอย่างเงี้ยเราก็สามารถ submit ได้ยื่นได้
ยื่นได้
แต่อันเนี้ยยกเว้นเลยนะครับ ยังเป็น student level อยู่ก็คือไม่ได้
อ๋อเหมือนแบบประกวดในมหาลัยหรือประกวดในจังหวัดอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องระดับประเทศเท่านั้น
ฮะ ใช่ ไม่ได้ครับต้องระดับประเทศ นักเรียนระดับประเทศก็ไม่ได้ ต้องเป็น professional level only
โอเคโอเคเข้าใจละ
ฮะ อืม ข้อ 4 ก็อย่างยกตัวอย่างพี่ก็จะเป็นการจัดแสดงนิทรรศการโซโล่หรือกลุ่มก็ได้ แต่ถ้าอย่างเป็นอาชีพอื่นๆ
Okay.
ก็เช่นว่านักแสดงแล้วเราจะเป็นตัวละครนำในหนังเรื่องนี้
อือฮึ
ฮะอย่างนั้นก็ได้
อ๋อมันก็คือการแสดงผลงาน
การแสดงที่เราเป็นตัวนำเหมือนเป็น lead ในอีเวนต์นั้นนะครับ
อ๋อจะแสดงผลงานแล้วก็
จะแสดงผลงานใช่ แต่เราต้องเป็นคนตัวนำด้วยนะครับ
อืม อ่า แล้วก็ได้เคยได้การเคยได้ยินมาอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดใครได้รางวัลใหญ่ๆระดับแบบโลกหรือระดับประเทศอะไรเงี้ยสมมติแบบออสการ์อะไรเงี้ยเขาสามารถขอ O1 ได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
แต่ขอพูดอีกอย่างหนึ่งคือ O1 เนี่ยไม่สามารถเป็น self employer ได้ ต้องมี S employer อย่างเช่นมี agent
อ่าฮะ
นะฮะยกตัวอย่าง
โอเคก็คือ O1 ไม่สามารถเป็นเจ้านายตัวเองได้จะต้องมีนายจ้างจ้างงานเรา
ใช่ ต้องเป็น US company อะครับ
อ่าโอเคอันนี้สำคัญใช่ไหม
ใช่ อันนี้สำคัญมาก
<laughs>
แต่ท้ายที่สุดก็คือ portfolio แต่ละคนไม่เหมือนกันก็ปรึกษาทนายดีที่สุดครับ เพราะที่ว่าที่พี่พูดไปนี้อาจจะถูก
อ่า
ไม่อาจจะไม่ถูก100%แต่ถูกสำหรับพี่
อือฮึ
แต่ที่แน่ๆอย่างที่สำคัญที่สุดคือต้องมี portfolio
โอเคค่ะถ้าใครมีความสนใจ
ฮะ
O1 ก็ลองสอบถามแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าเข้ากลุ่มหรือเปล่า อ่ะเสร็จแล้วจาก O1 แล้วมันไปต่อที่ green card ได้ยังไงคะพี่นัท
ตัวของพี่ทำ EB3 นะครับ ก็คือก็เหมือนกันต้องมี
อ่าฮะ
US employer เนี่ยแหละเป็นสปอนเซอร์ EB3
EB3 ของพี่นัทเป็น skill work หรือว่า professional work หรือว่าเป็นอะไรคะ
เป็น professional work ครับ
อ่าก็อย่างที่เราบอกนะว่าพี่นัทเนี่ยก็คือเป็นที่ปรึกษาเราตอนทำ green card ตลอดเลยเพราะว่าพี่นัทเขาทำมาก่อนเราแป๊บหนึ่งการ์ดก็ได้เป็น EB3 ประเภท skill work แต่พี่นัทอะได้
ครับ
EB3 ประเภท professional work
อือฮึ
ซึ่งสองอย่างเนี้ยจุดที่แตกต่างกันมันก็คือเรื่องของวุฒิการศึกษาที่จบเนาะอย่างของการ์ดเป็น
ครับ ใช่
skill เพราะว่าการ์ดจบมาไม่ตรงสายกับงานที่ทำแต่ของพี่นัทก็คือจบมาโดยตรง
ครับ อืม ครับ จบมาตรงสายด้านดีไซน์
แล้วทีนี้อยากถามว่าตอนที่ทำ green card เนี่ยจาก O1 มาเป็น green card เนี่ยใช้เวลานานไหมพี่แล้วก็อะไรยากสุดๆปวดหัวสุด
ตอนที่เปลี่ยนจาก O1 เป็น green card ไม่มีอะไรยากเลยครับ หมายถึงว่าทุกอย่างมันค่อนข้างโอเคไป flow มาก แต่ว่าแค่ใช้เวลา
ๆไปตาม step
หมายถึงว่าก็ไปตาม step ไปตามระบบของเขาฮะ
อืม
เขาไม่มีปัญหาอะไรเลย
อ่าฮะ
แต่ก็แค่รอรอ
รออย่างเดียว
ฮะรออย่างเดียวครับ
ก็คือสิ่งที่สำคัญในการที่จะไปขอก็คือต้องมีนายจ้างเนาะ
ใช่ต้องมี US sponsor
อ่าฮะ
ฮะ
แล้วก็ไปหาทนายอันนี้ทนายถือว่าทนายสำคัญมากเพราะเราไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้
ไปหาทนาย ใช่ มีคนรู้จักทำ O1 ด้วยตัวเองก็มีฮะฮะ
อ๋อแต่ว่า EB3 เนี่ยทำด้วยตัวเองไม่ค่อยเห็น
ไม่น่ามีครับ ก็ต้องไปหาทนาย ทนายก็คือช่วยได้เยอะเลยครับ
แล้วอยากจะถามว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมพี่หลังจากที่เราได้เป็น green card และในการทำงานเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นยังไง
มันก็ค่อนข้างชิลขึ้นนะในส่วนด้านการทำงานเราก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าแบบเอ้ยเดี๋ยว วีซ่า O1 เราจะหมดแล้วเราต้องต่อทุกๆ3ปี
อ๋อโอเคอ่ะอันนี้ต้องแนะนำไอ้ยต้องย้ำก่อนว่า O1 เราต้องต่อทุก3
ฮะเพราะว่า ใช่
ปี
ใช่พอเราเริ่มเข้าปีที่2เราก็ต้องทำเอกสารใหม่ก็ต้องยื่นเรื่องใหม่อะไรเงี้ยเราก็ต้องมานั่ง
อ่าฮะ
keep ทำไปเรื่อยๆใช่ครับแล้วก็เราก็ต้อง
เหมือนเราต้องมีผลงานอัปเดตตลอด อืม
จ่ายค่า fee จ่ายค่าทนาย
โอเค
เรื่อยๆฮะ
ก็คือเป็น
โอ้
อืม
green card ก็สบายใจขึ้นแหละ
ใช่ green card ก็สบายใจขึ้นครับเออ
ค่าใช้จ่ายในการทำ green card
กับ o1
กับ o1 อ่ะ
โอ
กี่บาทอันไหนแพงกว่ากัน
พูดถึง O1 ก่อน O1 คือแพงกว่าน่าจะแพงกว่าใช่ครับ
เอาจริงเหรอ อ๋อ
เอกสารน่าจะยุ่งยากกว่า
อ่า
ฮะ เอกสารยุ่งยากกว่าก็เลยแพงน่าจะแพงกว่า
เท่าไหร่บอกได้ไหมพี่
ค่าทนายพี่ตอนนั้นน่าจะประมาณ5,000 ดอลลาร์มั้ง
อืม5,000 ดอลลาร์ในการทำโอวันเขาก็ทำ
ฮะ ใช่ครับอันนี้คือไม่รวมค่า fee ต่างๆค่า fee จำไม่ได้แล้ว
อ่าโอเค
ค่า fee เขาคงเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้คือ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ทนายแล้วแต่เคส
แล้วแต่เคสว่ายากง่าย
ใช่
อันนี้แล้วแต่ทนายเลยค่ะ
แล้วแต่ทนายเลยอืม
อืม
<laughs> ใช่
แล้วกินการล่ะครับ
อ่าแล้ว
กินการ์ด
กินการ์ดเหรอคะ
ทางบริษัทออกให้หมดเลยครับ <laughs> ก็เลย
โอ้ เป้มันลาออกเองเราแมนนะแมนมากเลย
ครับ เราเลยไม่ต้องเสียอะไรเลยแต่ค่าใช้จ่ายนี้เราก็ไม่รู้ตัวเลขเพราะทางบริษัทเขา
อ่า ดีแล้วพี่ไม่ต้องรู้หรอก <laughs> ดีเลยค่ะเออเออ
จัดการให้ครับอืม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่ ทำo1ก็คือยังทำงานเดิมอยู่ใช่ไหมครับก็คือเป็นดีไซเนอร์ทำอะไรเงี้ยเราไม่ได้เปลี่ยนอาชีพ
อ่าฮะ อือฮึ
ฮะในอนาคตอาจจะมีแบบลงทุนของตัวเองก็
อือฮึ
flexible มากขึ้นแล้วก็หรืออาจจะอยากซื้อบ้านตอนนี้ซึ่งก็ยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าก็อยากซื้ออยู่ <laughs> ถ้ามีโอกาสก็จะซื้อบ้านกู้ได้แน่นอนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ซึ่งถ้าเป็นเราถือวีซ่านักเรียนหรือถือวีซ่า o1 ก็กู้ไม่ได้เท่าที่ทราบมานะครับ
โอเค
อืม
โอเคก็เป็นโอกาสอีกมุมหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้เรา
ใช่ครับ
มีสิทธิ์มีอะไรในประเทศนี้มากขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ถูกครับ
เออพี่นัทมีคำแนะนำอะไรให้กับคนที่อยากจะสนใจเป็นเขาเป็นศิลปินอยู่แล้วแหละแต่เขาสนใจอยากจะมาทำo1หรืออะไรแบบพี่นัทเนี่ย
อะฮะ อืม ครับส่วนตัวพี่ว่าศิลปินทุกคนโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเก่งๆอยู่แล้วแหละแน่นๆอยู่แล้วหมายถึงว่า
คำแนะนำ
port ดีๆอยู่แล้วแต่สำคัญที่สุดก็คือพยายาม document งานของตัวเองให้มากที่สุด
อือฮึ
อย่างเช่นว่าไปแสดงงานก็ถ่ายรูปให้มากที่สุดอะไรเงี้ยหรือว่า
อือฮึ
ในระหว่าง process การทำงานก็ถ่ายรูปให้มากที่สุดหรือว่า document เอาไว้อะไรเงี้ยครับเวลาเรามาเตรียมเอกสารมันจะได้ง่ายฮะ
อ่าก็สำคัญก็คือเก็บสะสมผลงานเอาไว้
ใช่หรือไม่ก็ถ่ายแบบ
ว่าจะเอามา
behind the scene อะไรเงี้ยเหมือนแบบสมมุติเราเป็นนักแสดงนะเราก็
อ่าฮะ
ให้เพื่อนถ่าย behind the scene อะไรอย่างงี้ให้ก็ได้
โอเค
ฮะอย่างนั้นก็ได้
อะโอเคค่ะนี่ก็พี่นัทแนะนำไว้นะคะถ้าเกิดใครสนใจก็
ครับ อืม
เก็บผลงานตัวเองเบื้องหลังเอาไว้เยอะๆโอเค
ใช่จบเบื้องหลังไว้เยอะๆเบื้องหน้าด้วยครับ
อ่ะต่ออีกข้อหนึ่งอันนี้อยากถามว่าการทำงานแบบอเมริกากับการทำงานแบบไทยอะไรเงี้ยพี่มันมีความแตกต่างกันยังไงในเรื่องของแบบการทำงานทัศนคติหรือเรื่องตัวเงินอะไรเงี้ย
อืม เออ เขาก็ทัศนคติเขาก็จะ respect time มากมากๆเลยนะ
อ่า
หมายถึงว่า weekend นี้เขาก็จะไม่ยุ่งหรือแบบนอกจากงานด่วนจริงๆแบบงานด่วนมากๆฮะพอเราจบเวลาเรื่องงานปุ๊บเราเขาก็ไปเลย
อ่า อ่าฮะ อ่าโอเค
say bye bye ไม่ต้องมานั่งแบบ
ไม่มีอีเมล
เออต่างกันเนี่ยที่เคยทำที่เมืองไทยนะหมายถึงว่า
อ๋อ
เขาก็ต้องแบบนั่งมานั่งแอบเกรงใจแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังมีหรือเปล่า ที่นี่ก็พอจบเวลาของใครก็ไปเลย
อ่าฮะก็คืองานก็คืองาน
ใช่งานก็คืองาน
เวลาส่วนตัวก็คือเวลาส่วนตัว
ใช่เวลาส่วนตัวก็คือเวลาส่วนตัว
แล้วส่วนเรื่องตัวเงินนี่ก็
น่าจะดีกว่านะหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็น graphic designer ที่ไทยหรือว่าทำแบบพวกก็อาจจะได้เงินเดือนไม่สูงมากแต่ที่นี่เราก็ได้
อืม
rate โอเคครับ
อือฮึ
ที่เราอยู่ได้นะ
โอเค
แต่ก็ไม่ได้แบบโหสูงมากอะไรเงี้ย
อือฮึ สุดท้ายและก็อยากจะถามพี่นัทว่าแล้วตอนนี้พี่นัทแบบมีจุดหมายหรือมีเป้าหมายอะไรในอนาคตบ้างที่ดำเนินต่อไป
ฮะ ก็ตอนนี้เป้าหมายอันใกล้ก็คือตอนนี้เริ่มไปเป็น Tattoo Artist ด้วย
ฝากร้านด้วยนะคะ
ฮะฝากด้วยนะครับฝาก IG @nat.tattoo นะครับ
<laughs> นะ
ฮะใน IG ก็เป็นช่างสักเริ่มเป็นช่างสักจากที่ทำงานศิลปะด้วย typewriter เนี่ยทำอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็งานประจำก็ทำอยู่แล้วด้วยแล้วก็ถ้าว่างก็ไปสักด้วย <laughs> ครับ อันนั้นก็คืออนาคตอันไกลก็คืออยากให้สักให้เก่งขึ้น
ก็เลย ค่ะถ้าใครสนใจก็มาสักกับพี่นัทได้นะคะ
ฮะ ได้นะครับ
แล้วก็
จริงๆแล้ว New York ในการอยู่ New York หรืออเมริกามันทำงานงานเดียวไม่ได้นะ
อืม
ทำงานอย่างเดียวไม่ได้ครับส่วน
ใช่
ก็มีคนทำงานหลายๆอย่างนะคนก็เหมือนแบบเจอหลายคนเป็นคนร้อยอาชีพอยู่
เออ <laughs> นี่ไงคนข้างๆ
<laughs> คนร้อยอาชีพฮะ
<laughs> เนาะยิ่งเราทำอะไรมากขึ้นมันก็จะได้ทำได้ความรู้ได้โอกาส
จะได้ความรู้ใช่ได้แบบ ได้โอกาสได้เจออะไรใหม่ๆมันๆฮะ
ซึ่งจริงๆอยู่อเมริกามันก็มีความโชคดีเนาะพี่ที่ทุกอย่างมันเปิดให้เราออกไปทำหรือว่า
ใช
เขาไม่ได้มาสนใจว่าอ๋อถ้ายูไม่มีประสบการณ์ไม่ได้นะเนี่ยมันก็ให้ทดลอง
่ ใช่ใช่ครับให้ทดลองทำก่อน
ฝึก ค่ะก็คือเป้าหมายอันใกล้นี้ก็คืออยากจะเป็น
ฮะ ฮะ Tattoo Artist ที่เก่งขึ้น
tattoo <laughs> แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆมันก็ต้อง
ฮะ ฮะ
ทำได้แน่นอนมั่นใจโอเคก็เดี๋ยวฝากผลงานพี่นัทเอาไว้นะคะใต้ลิงก์นี้ตึงๆ
อืม อืมครับผม
ทั้งงานพิมพ์ดีดงานสักแล้วก็งาน graphic design อีกสุดยอดไปเลยคุณพ่อ
ครับผม <laughs>
แล้วก็มีลูกสาวน่ารักน้องมะลิ
ใช่น้องมะลินะครับ
นี่ก็ขอบคุณพี่นัทมากเลยนะคะวันนี้ที่แบบมาเดินเล่นแล้วก็คุยกัน
ครับ ครับขอบคุณการมากเลยครับเช่นกัน
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้
ครับฝาก Subscribe ให้การด้วยนะครับ
<laughs> ไปพี่นัททำช่องเรา
โอ้โห
<laughs> ไม่มี
ทำไม่เป็น
แต่เราไปเล่นกับลิลิกันดีกว่าไปแล้วค่ะ
อืม
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย